สวัสดีค่ะ ชาวลัคนากุมภ์นะคะ ราศีกุมภ์ทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นการทำนายดวงงานเด่นแล้วก็เลขนำโชคนะคะ ให้กับชาวลัคนากุมภ์ราศีกุมภ์ลัคนากับราศีนะคะส้มปักหมุดไว้ให้ด้านล่างไปเช็คกันดูได้เลยว่าคุณเกิดลัคนานี้ราศีนี้หรือเปล่านะคะ แล้วก็ครั้งนี้เป็นการทำนายนะคะ ซึ่งให้ผลในช่วงเดือนมิถุนายน เป็นการทำนายล่วงหน้านะคะ แล้วก็การทำนายครั้งนี้เป็นการทำนายรวมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เก็บเกี่ยวแต่สิ่งดีๆ อันไหนที่คิดว่าไม่ตรงไม่ใช่ไม่ต้องเก็บไป อันไหนที่คิดว่าคุณเอาไปใช้นะคะ ในเรื่องราวของงานเงินในการลงทุนกับคุณได้แล้วเป็นประโยชน์ให้นำเอาไปใช้ได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าต้องการคำทำนายที่แม่นยำรายบุคคลในเรื่องของการงานการเงินสุขภาพต่างๆ ก็ต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ใครอยากดูดวงกับส้มหรืออยากเรียนดูดวงไพ่ยิปซีกับส้มก็สามารถที่จะติดต่อเข้ามาได้นะคะ ทาง ไลน์ นะคะ หรือว่าทาง Facebook ก็ได้นะคะ ไอ จี Twitter ก็ได้ค่ะ แล้วแต่สะดวกนะคะ โอเค เออบอกกันก่อนนะว่าช่วงเนี้ยนะคะ คือคิวเข้ามาเยอะแล้วบางทีส้มอาจจะตอบช้านิดนึงนะคะ เออ <laughs> ก็บอกกันนิดนึงแล้วกันเนอะเผื่อว่าเออให้เข้าใจกันตรงกันนะคะ โอเค เริ่มกันเลยการงานก่อนนะคะ สี่ไม้เท้าค่ะ สี่ไม้เท้านะคะ การทำงานเนี่ยช่วงนี้ช่วงต้นเดือนเนี่ยคุณทำงานร่วมกับคนอื่นได้ดีนะนะคะ ถือว่ามีคนที่พร้อมที่จะช่วยเหลือคุณในเรื่องของการทำงานตัวคุณเองนะคะ ก็สามารถทำงานร่วมกับคนในที่ทำงานได้ดีนะคะ แล้วก็ส้มมีความรู้สึกว่าหลังจาก คือมันอาจจะมีในช่วงปลายเดือนที่แล้วเนาะที่ทุกอย่างมันโอเคมากๆนะคะ แล้วคุณก็หลายๆคนนะคะ มีความคิดที่ผุดไอเดียขึ้นมาอยากจะทำอะไรเพิ่มเติมหรือทำอะไรใหม่ๆ แล้วคือความคิดมาดีแล้วนะคะ หรือบางทีอาจจะคิดถึงการที่จะ ทำงานใหม่เลย หางานใหม่เลยก็ได้ เพราะว่าเหมือนอยากจะเติบโตขึ้น ไม่ได้ว่ามีปัญหาอะไรนะคะ ไม่ได้ว่ามีปัญหาอะไรในที่ทำงานเดิม แต่ว่าอยากจะเติบโตขึ้นนั่นเองนะคะ หรือว่าอยากจะหาอาชีพเสริมทำอะไรใหม่ๆทำ หรือว่าอาจจะอยากเรียนเพิ่มเติมก็ได้นะคะ อันนี้เป็นไพ่เด็กถือไม้เท้านะคะ แต่ว่าคุณไม่กล้านะ ส้มมีความรู้สึกว่าคุณอยากจะหลุดออกจาก safe zone นะ The World หัวกลับนะคะ แล้วก็มี คือคุณอยากจะหลุดออกจาก safe zone คุณอยากจะมีความกล้ามากขึ้นในการที่จะทำอะไรใหม่ๆแล้วนะ มันดีแล้วนะคะ แต่ว่าคุณแอบดิ่งอ่ะ คุณแอบแบบว่าคิดเยอะนิดนึงนะคะ ในช่วงกลางเดือน คุณชะลอเอาไว้นะคะ หนึ่งเหรียญหัวกลับ ค่อนข้างที่จะใช้ความคิดเยอะ คุณค่อนข้างที่จะไม่หุนหันพลันแล่นนะคะ ไม่รีบร้อนนะคะ คือก็กลัวแหละ กลัวว่าพอทำไปแล้ว เอ๊ะ มันอาจจะไม่ดีหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะ ก็เลยมีความรู้สึกว่าเรายั้งไว้ก่อนดีกว่า คุณมีความรู้สึกว่ายั้งไว้ก่อน ดูกันยาวๆก่อน นะคะ คิงถือไม้เท้านะคะ ราชาถือไม้เท้านะ คุณ คุณขอแบบดูยาวๆกันก่อนดีกว่านะคะ หลายๆคนจริงๆทำงานเดิมก็ดีอยู่แล้ว แล้วมีความมั่นคงมากอยู่แล้วนะนะคะ เรื่อง เรื่องงานเนี่ย คือมาก่อนอย่างอื่นเลยนะ จริงๆมาก่อนเรื่องความรักด้วยซ้ำนะคะ เรื่องงานคือมาดีมากแล้วนะคะ คุณค่อนข้างจะเป็นกังวลว่าถ้าเกิดตัดสินใจทำอะไรใหม่ๆลงไปในตอนนี้ มันจะดีหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นคุณก็เลยมีความรู้สึกว่าเอออยากที่จะแบบว่า ขอขอดูให้มั่นใจกว่านี้ก่อนก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรลงไป นะคะ ก็ค่อนข้างจะอึดอัดนิดนึง การเพราะว่าการตัดสินใจของคุณมันต้องใช้เวลานะคะ คุณอยากจะดูให้ดีกว่านี้ก่อนนะคะ ก็เลยมีความอึดอัดนิดนึงรวมถึง เอ่อบางคนมีงานเก่าๆนะคะไพ่แปดดาบมีความอึดอัดนิดนึงนะ บางคนอาจจะมีงานเก่าคืออยากออกไปทำงานใหม่นะหรือว่าทำงานเสริมอะไรก็ตาม แต่ว่างานประจำเนี่ยงานที่ทำอยู่ในปัจจุบันเนี่ยนะคะ มันยังไม่เสร็จนะคะ มันดึงดึงรั้งนะคะ รอบตัวเราไปหมดเลยนะคะ มันดึงมันทึงนะคะ เวลาไปหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยเอ่ออยู่ในแค่ความคิดเท่านั้นที่จะทำอะไรใหม่ๆ หรือลงทุนทำอะไรใหม่ๆ ต้องการที่จะสะสางนะคะ อะไรเก่าๆในเรื่องของงานเนี่ยให้มันแบบ ให้มันดีให้มันดีขึ้นก่อนนะคะ ให้มันเบาตัวก่อน ก่อนที่จะทำอะไรใหม่ๆลงไปนะคะ โอเค ก็ส่วนใหญ่เป็นในเรื่องของแนวความคิดเท่านั้นเนาะนะคะ ที่เด่นชัดนะคะสำหรับชาวกุมนะคะ ในช่วงเดือนมิถุนายน โอเค การเงินค่ะ การเงินนะคะ ชาวกุมคุณ ใช้ไปกับ ได้มาเนี่ยก็ใช้ไปกับคนในครอบครัวนะคะ เวลาคุณลำบากอ่ะคนในครอบครัวก็ช่วยคุณแหละ ส่วนใหญ่ชาวกุมจะเป็นในเรื่องของกงสี เงินเนี่ยจะใช้กับในกงสีมากกว่านะคะ บางคนเนี่ย เอ่อมีเงินที่เข้ามานะคะ จากการรับจ็อบพิเศษโน่นนั่นนี่ด้วยนะคะ แล้วก็ เสียเงินเยอะไปกับเด็กๆนะคะ เด็กๆเลย เด็กๆในปกครอง ลูกๆหลานๆนะคะ เยอะมากนะคะ เสียเงินไปกับเด็กในปกครองนะคะ คุณพยายามที่จะเก็บเงินอยู่นะ กังวลในเรื่องเงินมาก ยิ่งกลางเดือนยิ่งกังวลเพราะว่าเสียเงินไปเยอะนะคะ อาจจะกับของออนไลน์ก็ได้นะ หรือกับเด็กๆรอบๆตัวคุณ คุณมีความรู้สึกว่าไม่ได้แหละ ฉันต้องเก็บเงินแหละ ฉันต้อง ฉันต้องแบบระงับยับยั้งนะ หนึ่งเหรียญหัวกลับ ฉันต้องระงับยับยั้งและการใช้เงินตรงนี้นะคะ แต่เงินก็ยังคล่องตัวดีอยู่นะคะ แต่จะมีบางคนที่ แอบมีหนี้สิน แล้วก็มีความรู้สึกว่าเออเงินมันก็คล่องตัวดีแหละ แต่มันก็ยังมีหนี้สินอยู่อยากจะสะสางให้มันเสร็จแบบนี้นะคะ ในช่วงปลายเดือนอาจจะอึดอัดหน่อย เพราะคุณมีความรู้สึกว่าสำหรับบางคนที่ยังมีหนี้สินนะนะคะ ก็ ออกจะแบบค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าอะไรอะ กังวลน่ะคิดมากนะคะ คือคิดคิดอยากให้หนี้สินมันหมดไวๆนะคะ แต่จริงๆก็คือก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปก็ได้นะคะ เพียงแค่คุณจ่ายอย่างสม่ำเสมอก็พอนะคะ <laughs> เนาะก็ไม่ต้องกังวลมากแต่ว่าเอ่อแนะนำว่าหนี้ก็ส่วนหนี้ก็ใช้หนี้ไป แต่ก็ควรจะมีเงินเก็บบ้างอืมไม่ใช่ว่าแบบเอาเงินไปใช้หนี้หมดแล้วก็ไม่ต้องเก็บก็ได้อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เนาะนะคะ อยากให้แบ่งเป็นส่วนแบบนี้ไว้จะดีกว่านะคะอ่ะโอเคมาดูกันในเรื่องของ โชคลาภกันบ้างนะคะ โชคลาภนะคะของชาวลัคนากุมราศีกุมในช่วงเดือนมิถุนามีหรือเปล่า มีเยอะหรือเปล่า ช่วงนี้เขากำลังนิยมนะ มีหรือเปล่า มีเยอะหรือเปล่า <laughs> นะคะ อ่ะ มาดูกันนะคะ อ่า โชคลาภนะคะ ส่วนใหญ่นะ จะมาจากทางนี้เลยทางโซเชียล ตัวเลขต่างๆที่มาจากทางโซเชียลนะคะ สองดาบนะคะ ต้องบอกว่าถามว่ามีเยอะไหม ก็ต้องบอกว่ามีประมาณ เอิ่ม สักประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ถือว่ามีไม่ได้เยอะมากนะคะ Justice อาจจะมาจากชาวตุล ลัคนาตุล ราศีตุลก็ได้นะคะ อืม ประมาณนี้ค่ะ มาจากชาวตุลหรือจากคนที่มีความแลดูแบบยุติธรรมมากๆนะ ประมาณนี้นะคะ เป็นลักษณะของคนที่อยู่รอบตัวคุณที่แลดูเป็นคนตรงๆ มีความยุติธรรม ให้ความสำคัญกับคนแบบเสมอหน้ากันนะคะ แล้วก็เป็น อ่า เป็นเลขที่มาจากทางโซเชียลจะเป็นส่วนใหญ่ ขอดูเลขค่ะ เลขนำโชคนะคะ ของชาวกุมนะคะ ถ้าเรารู้สึกว่าโชคลาภนะคะ ของเราในช่วงนี้อาจจะไม่ได้ค่อยมีสักเท่าไหร่นะคะ แนะนำให้ไปดูคลิปนะคะ ของราศีที่มีโชคลาภ <laughs> เป็นการแอบขโมยดวงนิดนึงไหมนะคะ เลขนำโชคใช้กับเรื่องอะไรก็ได้นะคะ หนึ่งเดือนส้มให้ครั้งเดียวนะ เลขหนึ่งนะคะ อ่า เลขห้า เลขหนึ่ง เลขห้านะคะ แล้วก็เลขศูนย์แล้วกันนะคะ เลขหนึ่ง เลขห้านะคะ แล้วก็เลขศูนย์ค่ะ เลขหนึ่ง เลขห้า และเลขศูนย์นะจ๊ะ เอาไปใช้ทำอะไรก็ได้ค่ะนะคะ ที่คุณชอบนะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นเรื่องของการ เอ่อ เก็งเลขเสี่ยงดวงอย่างเดียวนะคะ โอเค มาดูกันสำหรับสุขภาพจ้ะ สุขภาพนะคะของชาวกุมนะคะ มาดูกันว่ามีอะไรต้องระวังบ้างนะคะ ในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะ สุขภาพของชาวกุมนะคะ ห้าเหรียญหัวกลับ ส่วนใหญ่เป็นในเรื่องของคุณต้องระวังสภาวะซึมเศร้านะ ชาวกุมหลายๆคนน่ะ อืม คุณคิดมาก คุณวิตกกังวลหลายๆอย่าง หลายๆอย่างของคุณมันไม่ได้แย่ไปกว่าใครเลย แต่คุณคิดมากวิตกกังวลไปเองนะคะ ห้าเหรียญ ห้าเหรียญหัวกลับนะคะ ท้องผูก ท้องผูกนะคะ เครียดนะคะ ท้องผูก เครียดนะคะ เนี่ย ห้าถ้วยหัวกลับ ภาวะซึมเศร้าอ่ะ ภาวะคิดมากนะคะ The Hangman อีก The Hangman อีก เหมือนมันอยู่ในสภาวะที่ต้องจำยอมใช่ไหม มันเครียด ความดันสูงอะไรแบบนี้ก็ต้องระวังด้วยนะคะ อืม ก็ต้องระวังส่วนใหญ่เป็นความวิตกกังวลและความเครียดมากกว่า พวกอาจจะเป็นร่วมด้วยกับพวกความดันสูงหรือไมเกรนแบบนี้นะคะ มันจะเน้นซะทางหัวซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ โอเคค่ะ มาดูกันในเรื่องของ คนที่อยู่ใกล้ชาวราศีกุมต้องคอยดูแลราศีกุมนะ ต้องคอยดูแลนะ เพราะว่าบางทีเขา เขา เขาเครียดบางทีมันมากเกินไป เออ นะคะ ถ้ามากเกินไป จนคนรอบตัวรู้สึกว่ามันไม่ค่อยโอเค ก็ต้องพบจิตแพทย์นะคะ เอามาดูกันค่ะสำหรับวิธีการป้องกันและแก้ไขปัญหาต่างๆ ในเชิงบวกนะคะ ด้วยไพ่นางฟ้ากันดีกว่านะคะ แนะนำแบบ ตรงๆ ดิบๆกันไปแล้วนะคะ มาแนะนำแบบให้กำลังใจกันบ้างนะคะ Eye of Love นะคะ หนทางที่จะทำให้ชีวิตคุณดีขึ้น คุณต้องมองโลกสดใส มากขึ้นกว่าเดิม โอ้ไม่ได้บอกว่าให้ทุกอย่างเป็นทุ่งลาเวนเดอร์แบบนั้นหรอก นะคะ แต่ว่าให้มันมีบ้าง เพราะว่าอะไร เพราะส้มเห็นว่า คุณอาจจะมีภาวะที่มันมอง dark เกินไปอ่ะ มัน dark เกินความเป็นจริงอ่ะ เพราะฉะนั้น เฮ้ย มองแบบเอาสีชมพูเข้ามาบ้างนะคะ ในชีวิตนะคะ แล้วมันจะดีขึ้น อืม นะคะ มองให้เพิ่มความสดใส เพิ่มสายตาแห่งความรักนะคะ เพิ่มความสดใสในตัวเองบ้าง แล้วก็มอบความเมตตาและความรักให้ผู้อื่นบ้างนะคะ คุณก็จะมีโชคมีลาภเพิ่มขึ้นด้วยนะนะคะ discernment นะคะ คุณเป็นคนฉลาดนะ คุณเป็นคนพิเศษนะคะ ชาวกุมคุณอย่าแบบ โทษตัวเองคิดอะไรที่มันไม่ดีนะคะ คุณมีภาวะลางสังหรณ์ที่ดี แล้วคุณเป็นคนที่อย่างที่บอกค่ะ คุณเป็นคนที่ หลายๆคนนะ ชาวกุมส่วนใหญ่เลยเป็นคนที่มีลางสังหรณ์แม่นยำมาก คุณใช้สิ่งนี้ในการทำงานของคุณด้วยนะ ในการที่จะมองว่าคุณจะทำอะไรต่อไป ถ้ามันต้องชะลอ โอเค มันก็ต้องชะลอนะคะ มันก็เป็นภาวะที่คุณรู้แหละว่าในอนาคตมันต้องมีอะไรที่ดีกว่านี้แน่ๆ เพราะฉะนั้นให้คุณ เอิ่ม รู้เป้าหมายแล้ว ก็อาจจะต้องพากเพียรแล้วก็รอวันนั้นนิดนึง นะคะ แล้วตั้งอกตั้งใจว่าวันนั้นมันต้องมาถึงแน่ๆ ก็แค่นั้นเอง อืม นะคะ อย่าเพิ่งทดท้อไปก่อนนะคะ ถ้ารู้ว่ามันมีแสงสว่างอยู่ข้างหน้า ทำไมไม่เชื่อลางสังหรณ์ของตัวเอง ก็เชื่อลางสังหรณ์ของตัวเองสิคะ จะได้มีความสุขขึ้นนะคะ Power of Angels นะคะ หลายคนมีความรู้สึกว่าเนาะตัวเองไม่รู้จะไปปรึกษาใคร เพื่อนคุณนะคะ ครอบครัวของคุณช่วยให้คำปรึกษาคุณได้ แล้วก็ช่วยปกป้องคุณได้ด้วยนะ นะคะ เป็นไกด์ ไกด์ไลน์แนะนำแนวทางให้คุณได้เลยนะคะ พ่อแม่ของคุณนะคะ พี่น้องหรือแม้กระทั่งเพื่อนฝูงของคุณนะเนี่ย ส้มเห็นว่าตัวคุณเองอ่ะ บางทีคิดมากเกินไปทั้งๆที่ เฮ้ย คุณ คุณโชคดีกว่าคนราศีอื่นนะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่เห็นอกเห็นใจคนอื่น แต่อย่าให้มันมากเกินไปจนตัวเองกลายเป็นเครียดแทนนะคะ เพราะว่าเวลาที่คุณมีความรู้สึกเครียด คุณบอกคนอื่นได้นะ คนอื่นพร้อมที่จะช่วยเหลือคุณมากๆนะคะ เพราะว่าคุณน่ะก็เป็นคนที่น่ารักแล้วก็เห็นอกเห็นใจคนอื่นมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นมีอะไรเครียดมีอะไรไม่สบายใจบางทีก็ปรึกษานะคะ เอ่อ เพื่อนๆคุณได้แหละ อืม นะคะ อย่าไปคิดก่อนว่าเขาจะไม่ช่วยเขาจะไม่อะไร อย่าไปคิดก่อนนะคะ อืม โอเคนะ นะคะ ขอให้คิด อ่า บวกไว้บ้าง <laughs> นะคะ คิดตามความเป็นจริงเนี่ยแหละนะคะ เพิ่มความสดใสบ้างนะคะ ให้ตัวเองบ้าง ส้มว่ามันจะดีมากๆเลยนะคะ ขอให้ชาวกุมทุกคนนะคะ มีความสุขนะคะ แล้วก็มีโชคลาภนะคะ ร่ำรวยทุกคนนะคะ ไปเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ